สุขสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆเช้า โอ้ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน เลยว่าพาพี่พี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศตอนแข่งเฮือเกียงกอกนะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกอยู่เมื่อคืนไปพี่น้องไปรอเบิ่ง พี่ละพาพี่น้องมาเลาะทางนี้โอ้น้ำบ่ยังซ้ำเก่าอยู่น้ำนะ
ทำสบ
ยังซ้ำนี่แหละบ้านนี่
บ่บ่วัน
บ่ซ้ำนี่แหละบ้านนี่
มันมีแม่ใหญ่ไปนั่งอยู่หั่นอยู่วัน
ลื่น เออซ้ำนี่แหละบ้านนี่
มันมีหลายกว่า มันมีหลายอีหลีได้ล่ะนั่นน่ะ
บ่บ่ รุด
หลายแห่งอีหลีเต็มอยู่ข้างหน้าจนเขาออก
บ่บ่พอซูซีกันเลยกับเมื่อวานนี่ จะได้เศร้าโลกสบายดี บ่ได้หายไผเนาะขายดี
ยัง
บ่ได้ดีปานใดได้ ฝนตก
ฝนเนาะปีนี้เนาะ
บ่เมื่อวานนี่ตำไผตำว่าเขาว่าได้ขาย
ปีนี้ถ้ามาว่าฝนแท้
เนาะได้ขายดี
พี่น้อง
ขึ้นมานอนเฮือนกันสั่นแล้วลงมา
เขาว่าบริเวณนี้น่ะสูงกว่าหมู่เขาน้ำท่วมเลยอยู่นี่บ่ท่วมแม่นบ่ อยู่นี่บ่ได้ท่วมเลยพี่น้องอยู่นี่สิสูงกว่าหมู่ หม้องอื่นนี่สิท่วมหมดใครมันท่วม
บ่บ่ได้ซื้อเงินมานำ
นี่ หลายแต่เช้าแท้
อื้อกินได้ทุกเวลา
นี่ อันเมาแต่แท้เด้ เหือก็บ่ทันได้ปล่อยเนาะเหือเนาะ มันยังเช้าอยู่ไงฮะก็แปด แปดโมงไปเนาะพี่น้องเนาะแปด เก้าโมงเนี่ย บรรยากาศพี่น้องโอ้ยฝนตกค่ำ
มันสิจอดกันละเนาะนั่นเซ่
ทางวัดผมก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ทำมาหากินยามฝนกันแนวนี้เลยพี่น้องฮอดยามมัน บ่ติยามฟ้ายามฝนบ่ติเลยอู้ต้องพุ่นแม่ค้าแม่ขายก็อยู่ข้างเบิ่งนั่น พี่น้องเอ้ย ไปพุ่นละกลับไปพุ่นซะก่อนสวยๆจังก็มาเลาะอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ กลับไปทางเวทีเฮาพุ่นเบิ่งบรรยากาศบนเวทีเฮาฟังเวทีเฮาพุ่นละ อุ้ยพี่น้องเนาะฝนก็ตกนี่แหละถ้าวงดนตรีก็ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนยังตกอยู่เมื่อคืนว่าสิได้เล่นกันก็บ่ได้เลยบ่ได้เล่นนะพี่น้องเนาะ ฝนมันตกค่ำก่อนมันก็เลยว่าบ่ได้ บ่ขายไม่ขายฝนมันแกงกอกพี่น้องเอ้ยฝนตกสิเฮ็ดแนวใด มันฝนฟ้าสุนันทายามมันพี่น้องปีมันยามมันก็ บ่ว่ากันเลยพี่น้องเอ้ยจำเป็นละแนวใดก็ได้ ฝน ฝนตก บรรยากาศเช้าขายพี่น้องเนาะ เนี่ยทางวงดนตรีก็อยากจัดให้ขนาดแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะฝนมันลง ฝนฟ้าลงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ฟังเบิ่งมื้อแลงพี่น้องเนาะคันบ่ฟังมื้อแลงคันว่าบ่ได้ก็สิเป็นบืน ก็บืนบางเทื่อบืนนี่สิมีต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายังชดเชยเนาะพี่น้องเนาะฝนตกปีนี้ ก็ย้ายไปเป็นบืนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตก น้องเอ้ย เอ้ยได้ซ้ำนี่ฝนตกมื้อนี้โอ้ยพักเที่ยงตัวนี้นะ เออเด้อโอ้เพิ่นพักเที่ยงแล้วเนาะ ความใช่ดิพักเที่ยงแล้วเด้อ
เจ้าก็พักเที่ยงไปแล้ว
เนาะ ไปกลับขึ้นที่ ไปได้มั้ยไง
เป็นรองที่เจ็ดรองที่เจ็ดสามสิบห้าสิบห้าเนาะระหว่างที่เพื่อ
ยาแม่คุณ นี่เด้ ขาย เบียร์ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สุดละ อยู่ทางพูนทางเบื้องพุ่นพี่น้องเด้อ มันแดดเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละเห็นแดดแล้วบัดนี้พี่น้อง เนี่ยโอ้เห็นแดดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแดดแล้ว อ่ะมันแดดเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มื้อนี้คือสิได้เล่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สิแดดสิฝนสิตกก็ เนาะพี่น้องเนาะได้เล่นอยู่ดอกมื้อนี้ มันแดดแล้ว ก็สิเล่นเสพยังกะเว็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ใส่กันยังกะเว็นนี่แหละ ก็สิเสพตอนเย็นๆกลางเย็นๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ค้าเช้าขายก็มาหมดทุกหม่องทุกบ่อนนะพี่น้องเนาะก็สิเสพยังกะเว็นนี่ล่ะ พี่พาพี่พาน้องม่วนตอนเย็นๆโอ้แดดเปรี้ยงเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออแดดเปรี้ยงๆเลย แดดเลยเด้อพี่น้องเด้อพาเด้อพากันมาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ <laughs> เมื่อคืนก็ตกค่ำกันอยู่เมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนมื้อนี้หั่นที่มันหยุดเลยล่ะฝนหยุดเลยล่ะมื้อนี้พี่น้องเนาะ เบิ่งตามเบิ่งกรมอุตุของไอ้ ประเทศลาวพี่น้องเนาะ กรมอุทกศาสตร์ของประเทศลาวเฮาว่า มื้อนี้ฝนหยุดคือหมดฝนมื้อนี้พี่น้องเนาะเฉพาะอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าก็ตั้งละ <laughs> พี่น้องเนาะ เอาเบิ่งหลังก็อยู่ทางนี้ หัวซ้ายเลยมันยังอยู่เดี๋ยวนี้นะ อ่านี่นะพี่น้อง อุ้ยไอ้น้องเข้า เปิดอะไรจะดึงกำลังสิเปิดเครื่องนะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอถ่าแป๊บหนึ่ง เลาะมาทางนี้พี่น้องเลย เตรียมพร้อมแล้วบัดนี้ เตรียมพร้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปถ่ายพี่ถ่ายน้องบัดนี้ ติดจักเรียบร้อย ใส่หลังคาพี่น้อง ใส่หลังคาพี่น้องเด้อบัดนี้ ใส่หลังคา แล้วก็จะเปิดเจอพี่น้องในวันนี้เพิ่นติดจักเลยพี่น้องเคลื่อนปั่นไฟขึ้นแล้ว นี่แต่ว่า ก็นักดนตรีมา ก็พี่น้องมากก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เล่นกันเลยละพี่น้องมื้อนี้เอาแบบนี้ละ เล่นกลางเว้นเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นี่ ถ้าพี่น้องมา เฮาก็สิเล่นให้พี่ให้น้อง ได้ม่วนกันมื้อนี้ พี่น้องเนาะ สิเล่น พี่ให้น้องได้ม่วนได้ซื่นกัน มื้อนี้ยามกลางเว้นเลยพี่น้องตอนกลางเว้นเลย นอกจากอื่นเพิ่นนอกจากอื่นเพิ่นก็สิ ได้จัดการพี่น้องเนาะ ฮะ บ่ว่างบ่ว่างบ่ว่าง
ไปมันบ่แล้วเทื่อได้นี่
ห่วยคนสุบไปใส่หมด
ผมฮู้
บ่ฮู้ว่ามาสั่นไปง่ายเต้นกับพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนล่ะ หนึ่งสองเฮ้ย
อยู่ไปก่อนเลย
เดี๋ยวจะพามันเดี๋ยวจะพาเอาขึ้นไปทางไหน
นี่แหละ
การตักเสลียง
อ่ะบัดพี่น้อง เตรียม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องเลยถ้าพี่ทานออกมาบัดนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เปิดเครื่อง งานแรกของปีของแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะก็ขึ้นนี่แหละอยู่นี่แหละ แก้งกอกขึ้น บุญ ห่อเข่านี่แหละพี่น้องเนาะ แข่งเรือบุญห่อเข่าแก้งกอกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้ เปิดให้พี่ให้น้องเนาะถ้าพี่ทานออกมากก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ นักดนตรีพร้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมุ่งเอาเลยพี่น้อง <laughs> บ่มีย่าน ฝนตกก็สิเสียบให้พี่ให้น้อง พี่น้องเนาะบ่ให้ย่าน เนี่ย พี่น้องก็เปิดเครื่องให้พี่น้องพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าพี่ทานออกมาแหละมื้อนี้แดดเลยพี่น้องเห็นเห็นแดดหน่อยนึงแล้วฮ้อนๆหน่อยนึงแล้วนี่ แดดฮ้อนๆแล้วเหลือแต่ว่า พี่น้องมาบัดนี้เปิดยังกะเว้นเลยเลยพี่น้องมื้อนี้ เอากันแต่เว้นนี่ละมื้อนี้ พี่น้องเด้อมาเด้อ พี่น้องคลิปนี้ก็สรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเด้อ ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลฟังเล่าฟังไทยอยู่กทมและอยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะที่ติดสรุปไว้ซ้ำนี้อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี